อ่ะสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผมนะครับทางช่อง YouTube Inter Dumping on Tour นะครับ ก็น่าจะได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ในการปั่นนะครับใช้หกหกสี่ศูนย์นะครับเป็นตัวปั่น ลุยน้ำสบายเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านล่างนะครับ เพื่อจะได้อรรถรสในการดูนะครับให้มัน ความมันนะครับลุยน้ำลุยโคลนลงไปให้ดูเลยนะครับ ปีไปเลยครับทีนี้ น้ำเยอะครับ แต่ยังดีที่ไม่ติดนะครับ ภาวนาว่าไม่ให้ติดนะครับ อ่ะให้ดูกันยาวๆกันไปเลยครับ น้ำนี่ครึ่งล้อเลยครับ มิดยางเลยนะครับน้ำ ฝั่งนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลืออีกไม่เยอะก็จะเหลือฝั่งนั้นนะครับ ภาวนาว่าอย่าให้ติดนะครับถ้าติดนี่เป็นเรื่องครับ อ่ะน้องก็เพิ่ง ทำเป็นใหม่นะครับ แล้วอีก อีกไม่นานเดี๋ยวก็เก่งเองนะครับ ละเอียดยิบเลยครับรถใหญ่ปั่นนะครับ รถเล็กไม่กล้าลงนะครับไม่มีใครกล้าลงนะครับ วนเอาเลยครับ ลุยน้ำลุยโคลนกันให้ดูความมันกันไปเลยครับ ใจเย็นๆครับไปเรื่อยๆนะครับ รีบไม่ได้นะครับ วนกลับมาอีกรอบครับ รอบนี้น่าจะหมดนะครับ อู้ยปลา
อยากขอหยาลงเนี่ยครับ หยาพวกนี้ว่ามียาขายเนี่ย พอพอ
หญ้าหลาย น่าจะวิ่งรอบนะครับ ปั่นเสร็จเราก็จะทำการหว่านนะครับ หว่านทิ้งไว้เลยนะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแค่อีกฝั่งเดียวนะครับเราจะหว่านฝั่ง ฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งที่เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ ฝั่งนี้น่าจะปั่นเสร็จพอดีครับก็จะ โอเคกันพอดีนะครับ ยังไม่เสร็จนะยังเหลืออีกแปลงหนึ่ง ฝั่งนั้นนะครับ อีกแปลงหนึ่งแล้วก็เหลืออีกแปลงหนึ่งวันนี้จะเอาให้เสร็จนะครับ จะเอาให้เสร็จทั้งสามแปลงนะครับเพราะว่ากลัวฝนลงนะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อนะครับ บอกไม่ถูกนะครับสำหรับเรื่อง อากาศฟ้าฝนนะครับ เมื่อคืนก็นึกว่าจะไม่ได้มาหว่านแล้วนะครับเพราะว่า เมื่อคืนก็ ปล่อยๆมาอยู่นะครับ ตอนเช้าแล้วก็ ตัดสินใจนะครับ กลัวฝนจะมามากกว่านี้นะครับ ไหนๆก็ว่างงานแล้วก็เอาเลยครับ จัดเลยนะครับของตัวเองนะครับ เนี่ยก็จะเหลือฝั่งตรงข้ามอีกแปลงหนึ่งก็จะย้ายไปอีกแปลงหนึ่งนะครับ วันนี้จะเอาให้เสร็จ นะครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับฝนจะฝนจะมาอีกนะครับ อันตรายครับเรื่องอากาศนะครับ นี่ก็เริ่มทำการหว่านนะครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับบ้านใกล้ เรือนเคียงนะครับก็มาช่วยกันนะครับ ส่วนฝั่งนั้นก็หว่านไปแล้วนะ ฝั่งที่เขียวๆอยู่นะครับ ใจเย็นมากครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ใช่รถใครครับก็เป็นรถพี่น้องนะครับญาติ นะครับ เป็นรถญาตินะครับก็ ทำให้ดีๆหน่อยนะครับ เริ่มเอาข้าวลงมาหว่านกันแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาดุก
แม่เขาว่า แปดตัว ตอบนึง ตอบนึงก็ว่าใส่ของงานตั้งนี่ เราไม่ใช่น้ำน้ำนี่ห้องที่สอง จำนี่ว่าต้องใช้เนี่ยเออต้องนี่บ้านเลยไปเลย ต้องขอไปบ้านเลย เออว่าเลยจำนี่เลย
นี่ครับเริ่มทำการหว่านนะครับ
อย่างนี้ เออสอบตรงไหน ประมาณ
สิบห้าว่ามันเลย
สอบแปดกับหาไปสิบสาม
สิบห้าสอบว่ามัน สิบหกตัวเอาขึ้นเอา
เออสอบแค่อันนี้หาสอบอันนี้สี่อันแปดสอบนะ
เอาเพื่ออยู่ว่ามันติเพื่อมาเพื่ออยู่สอบหนึ่ง
ไปเราได้จักสอบไปเราได้สองสอบอ่ะ
เห็นว่าบ่ไปพร้อมกันมันเปียงเนี่ย
ยังยังว่าเกิดลงทีเดียวหนานั่นลงไปเลย มาเที่ยวมาเที่ยว
เต็มเต็ม มาที่เอามันเต็มไหม
เที่ยวนี่ไหม
แต่ว่าเขานี่แช่น้ำจะขึ้นเนี่ยโอ้ย แช่ต้มผเวท
สู้ตาย
เอากายห้องนั่นมากระไดของคุณเขาไปเอาหนาคุณไปคุณเลยเออไปคุณได้ปะ
เขานั่นเขายังเขาที่มาบ่
มานี่แกนี่ขึ้นเดียว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยวทำการหว่านข้าวก่อนนะครับ